สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมว่าทำไมเหตุผล ว่าทำไมแบตลิเธียมที่ใช้ในมอเตอร์ไซค์ จึงแทบไม่ต้องออกมาชาร์จ ไฟข้างนอกนะครับ ก็ เดี๋ยวลองมาทดสอบกันเลยครับ ตอนนี้โวลต์อยู่ประมาณ 13.3 โวลต์นะครับ เปิดสวิตช์ โอเค เปิดสวิตช์ครับ กินไฟอยู่ประมาณ 1.7 แอมป์ครับ ไฟหน้าน่าจะติด เดี๋ยวเปิดสปอตไลท์ ผมมีสปอตไลท์อยู่ 2 ดวง โอเค ขึ้นมาเป็น 4 แอมป์นะครับ โวลต์ก็ไม่ได้ตก ลองเปิดไฟเลี้ยวดู ก็ประมาณนี้ครับ จะปิด เดี๋ยวลอง มาสตาร์ทรถดูนะครับ ไปดูกระแสที่ชาร์จนะครับ ตอนนี้กระแสไม่ได้ติดลบแสดงว่าใช้ไฟ ชาร์จจะเป็นลบครับ เพราะว่า ชาร์จจะติดลบเพราะว่าผมวัดตรงขั้วลบ มันจะ ข้ามจะตรงกันข้ามกันครับ โอเค สตาร์ท ดูกระแสชาร์จครับ ติดลบครับ 8 แอมป์ ชาร์จถือว่าชาร์จแรงมาก แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะทำให้ รถอืดๆหน่อยครับ ตอนแบตมันชาร์จ แต่มันชาร์จแบบ เนี่ยประมาณ 100 กว่าวัตต์ 120 วัตต์ โอเคครับ ลองมาขับกัน นี่ผมก็ขับอยู่ประมาณ 10 นะครับ แค่ผ่อนความเร็วลงนะครับ แต่กระแสไม่แตกต่างว่าแบตเต็ม ตอนนี้รอบเดินเบาแล้วนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับเวลาแบต ลิเธียมเนี่ย เวลาโอ้โหเบรก เวลาแบต เต็มนะครับก็คือมันจะตัดการชาร์จเลย จากตอนชาร์จครั้งแรกครับ 10 แอมป์นะครับ พอแบตเต็มก็เหลือประมาณนี้ ไม่ถึง 1 แอมป์ครับ วิ่งเลี้ยงแบตไว้ นี่คือเหตุผลครับที่ว่าทำไมแบตลิเธียมใส่กับมอเตอร์ไซค์ถึงไม่ต้องออกมาชาร์จเลย เพราะว่ามัน ชาร์จแรงมาก โอเคครับ ก็การทดลองก็จบเพียงเท่านี้นะครับ